กลับเข้าสู่รายการ DigiLife นะครับช่วงนี้ครับคุณผู้ชมหยิบเอาสมาร์ทโฟนหรือว่าแท็บเล็ตที่มีอยู่นะครับขึ้นมารออยู่ที่หน้าจอพร้อมๆกับพวกเราเลยครับเดี๋ยวแนะนำแอปพลิเคชันแล้วดาวน์โหลดไปพร้อมกันครับนี่คือช่วง App Focus
App Focus
สนับสนุนโดยฟิล์มกันรอยโฟกัส Touch แล้วใช่โดนใจทุกหน้าจอสมาร์ทโฟนและแท็บเล็ต
แอปแรกที่แนะนำกันนะครับ วันนี้เป็นเรื่องของแอป LINE นะครับ แต่ไม่ใช่ LINE ที่เราคุ้นเคย ไม่ไม่ใช่ LINE พวกแบบว่าแชทอย่างนี้นะฮะ
ครับ
คือต้องบอก LINE ก็มีเขาก็บอกแอปมาเรื่อยๆนะครับ มีเกม LINE ตอนนี้กำลังบิวเรื่อง LINE Stage เล่นอะไรอย่างนี้มาฮะ
อืม
ล่าสุดนะครับมีออกแอปมาสำหรับคนที่มีเรียกว่ามีปัญหาเรื่องภาษาแล้วกันนะครับ
อืม
กับ LINE Dictionary ครับผม LINE Dictionary เนี่ยคอนเซ็ปต์ง่ายๆมันก็คือ Dictionary แหละครับไม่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 ได้แปลกใหม่อะไรเงี้ย
ครับ ก็เป็น Dictionary แต่ว่าทำโดย
อ่ะ
ไลน์
LINE นะครับแล้วก็มีอ่ามีสามภาษานะครับหลักๆคือต้องบอกว่าเอ้ยมีอยู่ทั้งสี่สิมีมีจีน
อ่า ครับ
มีอินโด มีภาษาอังกฤษภาษาไทย แต่ก่อนเข้าแอปเนี่ยคุณก็ต้องเลือกก่อนนะครับ
ครับ
คุณจะให้เป็นอ่าจีนอังกฤษ อังกฤษอินโด หรืออังกฤษไทย
ครับ
นะครับแล้วก็ไปโหลดข้อมูลมา แล้วก็มันก็กลายเป็นแอป Dictionary อันหนึ่งครับที่โหลดฟรีแล้วก็พัฒนาโดย
อืม
LINE คอนเซ็ปต์ผมว่าจริงๆก็คือเอามาให้เพื่อคนไทยได้แบบลองเล่นอะไรสนุกๆนะฮะแต่ว่าข้อดีที่น่าสนใจอย่างหนึ่งคือว่าตัว LINE Dictionary เนี่ยนะครับมันไม่ใช่แค่แอปดิกที่แบบเปิดมาปุ๊บแล้วแบบให้เราคีย์ข้อมูลอย่างเดียว
ฮะ
แต่คือในแต่ละวันเนี่ยมันจะเขาก็จะแบบว่ามีข้อมูลแชร์มาเรื่อยๆเช่นแบบว่า quote ของ quote of the day อะไรอย่างนี้เป็นต้น
อ่าเป็นมอตโต้วันนี้หรือว่าเหมือนกับว่าเป็นเป็นศัพท์น่ารู้วันนี้อะไรอย่างเงี้ยครับ
อ่าอะไรอย่างนี้ สัตว์มารู้วันนี้แล้วก็ก็ก็คือเปลี่ยนให้ให้กลายเป็นการเรียนรู้ภาษาไปด้วยพร้อมๆกันนะครับก็
นี่
โหลดฟรีลองเล่นกันได้แล้วกันอย่างนี้เพราะว่ามันมันก็ไม่ได้มีเสียหายอะไรแล้ว
ครับ คือ โหลดฟรีอ่ะก็โหลดเถอะโหลดมาดูกันครับ
เออ โหลดเถอะนะครับเปลี่ยนได้นะครับคุณจะใช้หรือถ้าเกิดวันดีคืนดีคุณจะเปลี่ยนเป็นภาษาจีนภาษาอังกฤษก็ได้ไปจีนแล้วแบบว่าตึ๊ดๆมาอะไรอย่างนี้ก็ว่ากันไป
อ่านะครับก็น่าจะมีประโยชน์นะครับ
อ่ะมาถึงเกมบ้างดีกว่านะครับเกมที่อ่าน่าจะดูแบบดูเดือดนิดนึงคือ Contact Killer Sniper นะครับของของค่ายกรูนั่นเองนะฮะตัว
ครับ
Contact Contact Killer Sniper เนี่ยถ้าเกิดจะพูดได้ง่ายผมเปรียบเทียบคล้ายๆกับตัว Modern Combat นะครับพอกราฟิกอยู่ระดับเลเวลใกล้ๆใกล้ๆเคียงกันเลยนะครับเรื่องพอๆกันก็คือว่าเราเป็น
อ่า
ทีมสังหารนะครับอาจจะฟังดูโหดแต่ว่าโอเคมันคือเกมแบบสงครามมาแหละนะฮะแล้วเราก็เล่นแบบเป็นแบบโหมด
อืม ครับ
First Person Shooter นะครับหลบคอนหลบกระสุนนะครับแล้วก็เล็งเป้าเป้าหมายเสร็จแล้วก็คือการสะสมสะสมเงินนะครับสะสมคะแนนเพื่อเอาไปอัปเกรดตัวเองเพื่อที่จะชนะแก้แล้วแก้ปริศนาในภาคต่อไปเรื่อยๆนะครับก็อันนี้เราเล่นกันได้ตัวเกมเท่าที่เล่นดูนะครับถือว่าเพลินทีเดียวแล้วก็เล่นแบบว่าเหมาะกับคนที่ชอบเล่นแบบ
นี่ครับ อืม
First Person Shooter นะครับ อ่ะมาเกมที่สองอ่ะเกมที่สองนะครับ World of Warrior นะครับ World of Warrior อันนี้คอนเซปต์ของเกมเนี่ยมันคือการที่เรามีตัวละครก็คือเป็นพวกบรรดาเรียกเรียกว่าพวกฮีโร่จากยุคสมัยต่างๆเช่นจางกิสข่านซามูไร
ครับ อืม
จากรบจากอียิปต์อะไรเงี้ยนะครับแล้วก็เขาพยายามที่รวบรวมอาณาจักรโบราณแล้วก็หาตัวละครมาเป็นตัวละครน่ารักๆประมาณ เอส ดี แล้วมาสู้กันเวลาสู้เนี่ยก็คือไม่ได้แบบว่า
ครับ
ไม่ได้สู้กันแบบใช้คำว่า real time จริงๆ แต่ว่าเป็นการสู้ที่แบบคอยกดตามจังหวะ เช่นแบบว่าโจมตีปุ๊บต้องกดให้ตรงตามแบบหมายเลขนะ
ตามจังหวะมันจะมีอ่ามันจะมีจังหวะบอกอ่าครับ
มีเกจแล้วก็กดตึ๊ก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 พอกดถูกปุ๊บคุณก็สามารถฟันโจมตีได้ด้วยแบบ
ก็อยู่ที่ว่าเราแตะแม่นแค่ไหนอันนี้ครับ
ใช่ แล้วก็คุณก็ไปสะสมนะครับ คือเกมเนี่ยมันมันมีรูปแบบของการที่เป็นทั้ง action ด้วย แล้วก็เรื่องของการสะสมคะแนนเพื่อที่คุณจะเปิดการ์ด
อืม
ถ้าเปิดการ์ดเนี่ยนึกถึง LINE Rangers อ่ะคือมันเปิดกาชาปองกันแหละเออแบบว่าไปบิดกัน
ครับ อ่าเปิดเปิด random มา
เปิดมาปุ๊บตัวละครมา โอ้โห เสียเงินแทบตายได้ตัวละครมาหนึ่งดาวอะไรอย่างเงี้ยเป็นต้นก็ไปลองเล่นกันได้นะครับ
อ่าครับ
World of Warriors นะครับ ก็ตอนนี้เป็นต้องต้องบอกว่าเป็น top pick ของทาง App Store ด้วยนะครับ อีกเกมหนึ่งของดิสนีย์ออกมาล่าสุดรอเพื่อเตรียมหนังที่จะฉายนะครับ Big Hero หก
ครับ
นั่นเองนะฮะ Big Hero หก ถ้าเกิดใครดูตัวอย่างหนังก็แบบว่ารอดูได้แล้วนะครับ อันนี้ Big Hero หก Baymax Blast นะครับ ก็ถ้าเกิดว่าเปรียบเทียบง่ายๆฮะมันคือ Temple Run นั่นแหละฮะ
ฮะ
มันคือเกมแบบวิ่งไปเรื่อยๆ แล้วก็คอยหลบหลบอ่าเรียกว่าหลบสิ่งกีดขวางนะครับ
แต่ว่าใช้ character มาขาย
เออซึ่งซึ่งจริงๆซึ่งจริงๆกันแล้วตอนแรกเห็นก็แล้วบอกว่ามันหมดมุกแล้วเหรอ
อ่านะครับ
<laughs> ไง
แต่ว่าก็เป็นเกมที่เรียกว่าฆ่าเวลาได้ดีนะหลายคนก็ชอบแล้วก็เล่นเพลินๆดีเหมือนกันนะครับ
อ่า ก็หลายๆคนก็แบบน่าชื่นชอบนะครับ แล้วก็อ่ะก็เอามาเล่นเพลินๆได้ ข้อเสียข้อเดียวคือเก็บตังค์มันคือเสียเริ่มต้นเนี่ยอยู่ที่
อ่า
สองจุดเก้าเก้า เหรียญนะครับ หลายคนจะบอกว่าโอ๊ยแพงนิดอะไรอย่างเงี้ยนะฮะ
ครับ
อ่ะมาอีกเกมนึงดีกว่าผมชอบเกมนี้มากเลยเป็นเกม puzzle กราฟิกไม่มีอะไรเลย simple มาก
ครับ
มันชื่อ Kai Spherical นะครับ ผมไม่ได้อ่านที่ถูกต้องนะฮะ เป็นเป็นเกม concept ง่ายๆมาก คือเริ่มเริ่มเกมมามันจะมีวงกลมสองวงฮะ วงกลมสองวง
ครับ
แล้วก็คุณก็ปล่อยเรียกว่าปล่อยเหมือนเม็ดอะไรสักอย่างอะในวงแล้วเม็ดนี้ก็จะวนวนรอบวงกลม
ครับ
เกม concept ง่ายมากครับ คุณปล่อยวงกลมสองวงเนี้ยปล่อยเม็ดปล่อยเม็ดบนวงกลมสองวงนี้ไม่ให้ชนกัน
นะ
คือให้มันหมุนไปเนี่ยแล้วโดยไม่ชนกัน
เราต้อง control เองอ่ะอันนี้ครับ
อันแต่แต่แต่ว่าคุณ control ความเร็วไม่ได้นะ คือมันจะหมุนไปเรื่อยๆอ่ะ
ฮะ
มันฟังดูมันฟังดูไม่ยากนะ
ครับ
แต่พอมันเริ่มมีวงกลมวงที่สองที่สามที่สี่แล้วคุณต้องปล่อยพร้อมๆกันเนี่ย
ครับ
แล้วพอมันหมุนกันคุณนึกภาพนะคือมันพอมันหมุนไปเรื่อยๆปุ๊บเนี่ย
มันก็จะต้องมีจุดที่มาชนกันครับ
ชนกันแล้วพอชนกันปุ๊บมันต้องเริ่มใหม่
ฮะ
เพราะฉะนั้นคือ concept มันไม่ไม่มีอะไรมากเลยฮะแต่ว่าเล่นแล้วแบบว่า
ท้าทาย
แล้วถึงจุดหนึ่งปุ๊บจะเริ่มหงุดหงิดแบบว่าไม่ผ่านสักที
ครับ ฮะ
ไม่ผ่านสักทีเป็นเรื่องของการกะเวลาแล้วก็วิธีการคำนวณนะครับว่าคือมันมันเป็นเป็นเป็นคำนวณเลยแหละว่าคุณวางหมากยังไงให้ work
อ่า
นะฮะอืม
ครับ
อ่าอีกเกมหนึ่งนะครับที่มาฝากกันอันนี้เกมคนชอบบาสนะครับ Rival Star นะครับ Rival Star เนี่ยเป็นเกมบาสที่ผมเห็นครั้งแรกผมบอกมันเป็นบาสตรงไหนนะฮะเพราะว่าเป็นเกมที่คุณไม่ได้
อ่า
control อะไรเกี่ยวกับบาสเลย
ครับ
คือเป็นเป็นเกมอ่าคุณต้องสะสมการ์ด สะสมการ์ดผู้เล่น
อืม
การสะสมการ์ดผู้เล่นนะครับเพื่อที่เวลาที่แข่งเนี่ยนะฮะมันจะเป็นการเหมือนเหมือนเล่นเกมการ์ดยูกิประชันการ์ดกันแบบว่าการ์ดใครพลัง
เมื่อก่อนเขามีเมื่อก่อนเขามีไอ้การ์ดการ์ดนักบาสอะที่ที่เอามาสะสมกันนั่นแหละครับอ่า
นักบาสอ่ะ อ่าแล้วเวลาสู้ก็คือแบบว่าเปิดการ์ดชนกันปึ้งคะแนน
ครับ
power น้อยกว่ากันอะไรอย่างนี้
ฮะ
มีการเล่นจังหวะบ้างเล็กน้อยนะครับแต่ว่าไม่ได้เยอะอะไรแล้วก็สะสมคือเป็นเกมเป็นเล่นเกมบาสโดยที่คุณไม่ได้แบบว่าเล่นเหมือน
อืม
เอ็น บี เอ อะไรเงี้ยไม่ใช่ขนาดนั้น
ครับ
นะครับก็อ่ะถ้าเกิดว่าใครว่างๆก็ลองไปเล่นกันดูได้นะครับแอปสุดท้ายที่ฝากกันนะครับ
ครับ
อันนี้เป็นแอปเรียกว่าสำหรับคนที่ใช้ Mac โอ เอส อยู่แล้ว อาจจะคุ้นเคยดีคือ Pixelmator นะครับเป็นหนึ่งในแอปแต่งภาพที่เรียกว่าทดแทน Photoshop กันได้เลย
ครับ
นะฮะเรียกว่าทดแทนบางส่วนแล้วกัน เพราะ Photoshop มัน advance จริงๆนะฮะ
ครับ
อันนี้เป็นเวอร์ชัน iPad แล้วนะครับเวอร์ชัน iPad ก็คือทำงานเหมือนกับคล้ายๆกับเวอร์ชันตัวที่เราเล่นบน Mac โอ เอส นั่นแหละฮะเป็นหนึ่งในแอปแต่งภาพที่ถ้าเกิดว่าใครที่ชื่นชอบตัวเวอร์ชันที่ Mac โอ เอส นะครับมาใช้เวอร์ชันนี้ได้บน iPad เหมือนกัน แต่งภาพได้เหมือนคล้ายๆกันนะครับแล้วก็มีเอฟเฟกต์เรียกว่าสวยงามเหมาะกับคนที่ทำทำงานภาพบน
อ่า
iPad ได้ด้วย
นะครับก็เรียกว่าเป็นตัวเลือกสำหรับคนที่ตอนนี้มีหลาย
อืม
ๆ บ้านมี iPad กันแล้วนะครับ
ใช่
ก็ไม่ต้องไปเปิดเครื่อง Mac นะครับ สามารถแต่งภาพได้เลยนะครับ นี่คือรายการ
อ่ะฮะ
DigiLife ของวันนี้นะครับ คุณผู้ชมสามารถติดตามพวกเราผ่านทางโซเชียลมีเดียได้ครับ ไม่ว่าจะเป็นทาง Twitter แอท DigiLife ที วี แล้วก็ไปกดไลค์พวกเรานะครับที่ Facebook Fanpage ของเรานะครับที่ เฟซบุ๊ก ดอท คอม สแลช ดิจิไลฟ์ ที วี ครับ
ดูรายการย้อนหลังนะครับที่ ยูทูบ ดอท คอม สแลช ดิจิไลฟ์ ที วี รวมถึงเว็บไซต์นะครับ ดับเบิลยู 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 ดอท ดิจิไลฟ์ ดอท ที วี ครับ
ติดตามรายการ DigiLife ให้ชีวิตดิจิทัลเป็นเรื่องง่ายได้ใหม่ครับ ทุกวันจันทร์อังคาร สิบเอ็ดโมงถึง สิบเอ็ดโมงครึ่งทางช่อง Nation TV วันนี้สวัสดีครับ
สวัสดีครับ